คอหวยนะคะ ห้ามพลาดมีเลขอาจารย์ขวัญให้ถูกทุกงวดเลย งวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งสี่ แกบอกให้ตัดเอา
งวดที่แล้วมันออกสี่หนึ่งเก้า ป่ะ
งวดที่แล้วมันออกหนึ่งเก้าล่าง
เอาเหรอ
แกบอกให้ตัดเอา
อ๋อตัดไม่เข้า
ทรงทรงแกเหมือน
บอกก็โดนคือโดนแหละ
เออ เนี่ย อาจารย์ขวัญ บอกทุกงวดแต่ไม่มีใครเอา ไม่มีใครเชื่อแก
เชื่อเจ๊ก็เคยโดนนะ
<laughs> อ๋อ
เจ๊
เจ๊เจ้าของไร่อ่ะ
อืมเขาก็เคยโดน
ถามหน่อยไปได้หวยมาจากไหน
เขามาบอกไง
เขาไม่ให้บอกตรงๆน้อง
อืมเขามาบอกอ่ะ
เขานี่คือใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่มีตัวตนใช่ไหม
เขามาบอกไงให้ซื้อให้ซื้อ
อ๋อ
แล้วก็ซื้อแล้วไอ้อย่างว่าเราเล่นหวยไม่เป็นไว้กลับหน้ากลับหลังไอ้แบบ
อ๋อ อ๋อ
อะไรแบบไหนไง เราก็ได้จะบอกเขาซื้อให้ซื้อ
อืม เนี่ยถ้าถ้าถูกอ่ะ เดี๋ยวหนูจะ
ไม่ต้อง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 
เส้นไหว้ไง
หัดมันโดนนะก่อน
งวดที่แล้วงวดที่แล้วแกบอกเก้าหนึ่งสี่แกบอกให้ตัดเอาไม่มีไม่มีใครตัดอ่ะ
นะ
ได้ไหม
ก็นี่ไงก็เจ้านี้ก็ถามไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ
บอกห้ำบอกห้ำบ่เอา บอกห้ำบ่เชื่ออาจารย์เว้ย
แล้ว
แต่เป็นพี่พี่ก็ว่าหนึ่งเก่าบ่มาพี่ว่า
เบิดไป ที่แรกเบิดไปขวดใหญ่นึงพอได้วางเนาะผมมาเชื่อว่าอีกขวดน้อยเนาะ อีกขวดน้อยนึง ไปเอาอัน เลข อายุมาจดปั๊บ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 บอกอ้าวมันแม่นบ่บ่หมอบอกกันว่าวะผมก็มา
เอาใส่ไข่ไว้
เออ
ซื้อแล้ว
ตะควัน
เพิ่นบอกถือมาหลายงวดแล้วบ่
ไข่ไว้หน่อย
บอกถึงหลายงวดแล้ว
อืม
มันบอกถึงทุกงวดหั่นล่ะคันซื้อน้ำเล้าหั่นน่ะ
แม่นบ่
จริงที่เนี่ยสี่งวดห้างวดอะโดนทุกงวดเลย
โอ้
นั่งกินเหล้าโดนเตียวกัน
สี่งวดห้างวด
ตั้งแต่บ่เมาก็บ่บอกไว้แล้วเนาะ
แล้วบอกคำเดิมบ่
บอกแต่ตัวเก่าหั่นน่ะ
บอกแต่โตเก่า
เมาบ่ได้กับตัวเก่าคือเก่า
โอ้ คืออยู่สนะอาจารย์ขวัญ ติดตามเด้อจ้า เดี๋ยวสิเอามาฝากมือใกล้ๆหวยออก เลขบ่หลายหางดอกเพิ่นว่า
งวดนี้ไม่พลาดแล้วเจ็ดสามสี่สามเจ็ดแล้วไม่พลาดแล้ว
สี่สามเจ็ดนี่งวดใด
งวดนี้ไม่พลาด
สี่สามเจ็ดงวดนี้เหรอ
อืม ถ้าถือที่เขามาจ่ายความรถ
แกว่ามีห้ามีเจ็ดนะงวดเนี้ย
เขาคำนวณไว้แล้ว
แกว่ามีห้ามีเจ็ดรอติดตามเด้อใกล้ๆหวยออกแกว่าวันที่สามสิบเอ็ดมาเอา นะคะ เดี๋ยวน้องใบเฟิร์นไปปลูกมันก่อนเด้อวันนี้มารับจ็อบ
อยากได้อย่างอยากได้เงินกลับบ้าน
จ้าเผื่อได้เงินกลับบ้านปีใหม่กันเนาะติดตามกันดูนะคะ
ไลฟ์สดอีกแล้วบ่มึงเนี่ย